ทางศูนย์อำนวยการรักษาความปลอดภัยเลือกตั้งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเขาก็มีการปรับแผนปฏิบัติแล้วก็เข้มงวดเรื่องของการเฝ้าระวังช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งแบบนี้นะครับซึ่งทางด้านผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ในฐานะท่านเป็นโฆษกของศูนย์เนี่ยนะครับท่านบอกว่าตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเขามีการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 140,000 กว่านายเลยนะครับเตรียมพร้อมในการ ดูแลเรื่องของความปลอดภัยก่อนวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี้ โดยจะเฝ้าระวังเรื่องของความสิ่งที่มันกระทบต่อความสงบเรียบร้อย แล้วก็การทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างเช่น การไปซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเนี่ยนะครับ การไปซื้อเสียงจับตากลุ่มผู้ไม่หวังดีที่ออกมาก่อกวนในการหาเสียงนะครับ แล้วก็เร่งประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องของการกระทำที่ผิดกฎหมาย อย่างเช่น การถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ ไม่ได้เลยนะ หรือว่าการที่ไปฉีกหรือว่าไปทำลายบัตรเลือกตั้งด้วยนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันยังได้นำข้อขัดข้องในการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเจอว่ามันมีปัญหาหรือมีนู่นมีนี่เยอะแยะนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาปรับใช้กันในวันเลือกตั้งก็คือ 14 พฤษภาคม โดยเรื่องของการจัดการจราจรบางพื้นที่บอกว่ารถติดมากต่อไปเลือกตั้งล่วงหน้าใช่ไหมติดไหม
โอ้โหติดติดจริงไปเลือกตั้งล่วงหน้ามานะคะที่ดินแดงใช่
เออ เออรถติดใช่ไหม อืม
รถติดมากขนาดแว้นมอเตอร์ไซค์ไปนะบอกโอ้ร้อนก็ร้อนรถก็ติดนะ
เออเออ เออ นั่นแหละ
แต่ก็แสดงถึงความคึกคักความตื่นตัวทุกคนให้ความสนใจให้ความร่วมมือใน่การออกไปใช้สิทธิ์นะคะนี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ
ความตื่นตัวอืม ใช อืม อืม
อืมค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าให้ตรวจสอบสภาพอากาศล่วงหน้าด้วยเพราะว่า
อ่ะ
เมื่อวันที่7เนี่ยร้อนมากใช่ไหม
แทบจะเป็นลม
เออแล้วคนเยอะด้วย
ใช่ ค่ะ
ร้อนมากนะครับคือถ้าใครเลือกที่พารากอนก็อาจจะดีหน่อยพารากอนมันมีแอร์พารากอนมันก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นเลือกตั้งล่วงหน้าเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่ตามสำนักงานเขตต่างๆเนี่ยอากาศร้อนมาก
อืม ใช
นะหลายคนบอกว่าร้อนมากยังไงก็ตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็หลายคนก็กังวลว่าอาจจะมีฝนตกในวันนั้น
่ ค่ะ อืม
พอฝนตกมันอาจจะทำให้คนมาใช้สิทธิ์น้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็อยากจะให้เราลุยฝนสู้ฝนไปเลยวันนี้
อืม ใช่อย่าให้อะไรมาเป็นอุปสรรคนะคะห่นึ่งเสียงของทุกคนมีค่ามากๆเลยค่ะอืม
<laughs> ใช อืม ใช่ครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาพยายามจะประสานสถานที่เลือกตั้งให้จัดพัดลมระบายอากาศเอาไว้เพื่อเป็นการระบายความร้อน
ค่ะ อืม
รองรับสภาพอากาศที่มันร้อนจัดๆเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยนะครับอืม
ค่ะ